ไปแล้ว
อ้าวใครโทรมา
ไม่รู้ก็ศูนย์เก้าสอง
โอ
แปดสาม้เก้า ยังไม่ได้รับเลยรับไม่ทัน
รับไม่ทันเลยสะกิดมาหรือเปล่า มีสายเข้ามา โทรกลับอ่ะ เผื่อมีธุระ
ไม่ ไม่ได้โทรกลับ
อ๋อ
เพราะว่า เงินจำกัดครับ
เงินจำกัดเนาะ
เงินโทรจำกัด
อืม
เงินโทรจำกัด
อืม มีสายเข้ามาพี่วงรับไม่ทันครับมัวแต่ซ่อมรถเมื่อกี้มัวแต่วิ่งมารับไม่ทัน อืมนี่ฮะ ซองโทรศัพท์อย่างสวยเลยครับเนาะ
<laughs> มันใช้มานานแล้วเขาก็ผุแล้ว
ผุแล้วเนาะ
ครับเริ่มผุ
นี่แหละมันดูคลาสสิกดู ดูสมกันเลยครับผมเนาะ ไม่ต้องใช้สวยมากหรอกมันห้อยได้
ครับให้แต่มันห้อยไว้ป้องกันมันขูดนะครับ
มันห้อยได้เนาะ อืม โอ้
พอแต่ใช้โทรใช้นั่นไปได้ไปเนาะ
อืมพอได้ใช้โทรใช้รับได้เนาะ
เพื่อเวลาจำเป็นนะครับ
เออเผื่อเวลาจำเป็น เผื่อเวลาพี่น้องที่บ้านโทรหาเนาะ
ครับผม
อืม ติดต่อประสานงานติดต่อ กัน เอาใส่ได้ไหมเมื่อกี้ได้แล้วบอก
ได้รูหนึ่งเหลืออีกรูหนึ่งครับ
เอาใส่ได้แล้วครับใกล้แล้วครับเนาะงั้นก็เหลืออีกรูหนึ่ง
<laughs>
นี่ฮะประกอบสเตอร์แล้ว
เหลือช่องหนึ่ง โอ้ไม่น่าว่าโซ่วันนั้นโซ่ตกทำไมถึงตกเห็นตรงนี้แหละครับ
อื ม
เนินสูงดันแรงไปหน่อย
มันอัดแรงขึ้นไงพี่มันหนักเลยเนาะ
ครับอัดขึ้น
คิดว่าจะลากไหวไหมเนี่ย
ไหวครับ
ไหวเนาะ เพราะว่า
ถ้าสมบูรณ์ถ้าติดแล้วก็ถ้าติดสมบูรณ์
พี่ถึงเครื่องจะดีแต่ว่าถ้าสเตอร์หรือว่าตัวฐานที่ยึดสเตอร์ไม่ดีมันก็ไม่ไปนะเพราะมันตัวนี้ที่ตัวที่ตัวขับเคลื่อนเนาะ
ไม่ไป ครับผม
อ่าตัวที่เป็นเนี่ยเอ้าไหวไหมเนี่ย
มาไหมลองมาหน้าครับบัดนี้โอ้ถอยหลังไม่ได้มาหน้าจะได้ไหมล่ะครับนี่
ไปไหม อ๋อ
ติดตรงเสาพอดีครับ
เสาไหน
อืม อีกดูหนึ่ง
อืม ทำไมต้องดันหนี
ไม่เดินหน้าก็ถอยหลัง เอาเดินหน้าดีกว่านะ
เดินหน้าได้ไหมล่ะมันก็ขึ้นเนินเหมือนกันตัว
แต่มันก็เนินก็ทำมันก็น่าจะได้ไม่มี เดี๋ยวลองดูหน่อย
อ่ะลองดันมาเดี๋ยวช่วยกัน
อ๋อ เดี๋ยวผมหมุนแล้วครับ
มา เอา หนึ่งสองโอ้แรงดีเหลือเกินโอ้ได้ไหม
หนึ่งสอง
เออได้ไหม
ได้ไหมเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดูก่อนเอา นี่ฮะ ได้ไหมพี่วง
เออน่าจะได้แล้วครับ
แน่ดีโอ้สุดยอดเลยแรงดีเหลือเกินพวกเราเนาะ
<laughs>
สุดยอดครับนี่ อ๋อครับพอดีมันไปติดตรงเสา ก็เลยหมุน น็อตหมุนไม่ได้ครับเนาะ ตรงไหม
อ่า น่า
ได้แล้วครับ ใส่สเตอร์ได้แล้วครับครบสี่ตัวเนาะสเตอร์ก็มีน็อตกี่ตัว
สี่ตัวครับ
โอ้ผมพูดถูกตัวนะ สี่ตัวใส่เรียบร้อยก็ พี่วงถ้าไม่ใส่ตัวดันโซ่นี่คือไปไม่ได้ไหม
นั่นมันจะตกครับเพราะว่าบางทีเราใส่โซ่ไปแล้วมันหย่อนครับ
อืม
มันต้องมีตัวดึงครับ
ตัวดัดตัวรัดเนาะตัวขยับเนาะ
ครับตัวดึงให้มันตึงครับ
ตลอดเวลาเนาะ
เพราะว่ามันมีตัวยันตัวนี้อยู่
อืม
แต่ตัวนี้อาจจะใช้งานไม่ได้แล้วครับเพราะว่าสเตอร์เล็กหรือยังไงไม่รู้
อืมมันไม่ถึง
ไม่ถึง
ครับสเตอร์เล็กก็หมายถึงว่ามาจากวงกลมมันจะจะเล็กลงเนาะมันก็แคบมันทำให้ไม่ถึงตัวยันเขาเนาะอ่าอ่ะพี่วงผมก็พูดไปด้วยพี่วงก็ทำงานไปด้วยเด้อเรียกว่าผมกวน
ครับผม ครับผม
อ่าพี่ก็ทำงานของพี่ไปเลย ผมซื้อเสื้อมาเอาเสื้อมาให้ใหม่ใส่เสื้อใหม่ด้วยเด้อ
ครับผม
เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าไม่ใส่เสื้อไง
<laughs>
เอฟ ซี บอกว่าใส่เสื้อตัวเดิมไง เดี๋ยววันนี้เสร็จก็อาบน้ำอาบท่าไว้ไปอาบน้ำท่าก็เปลี่ยนเสื้อใหม่ครับเนาะ อืมพอดี
เพราะว่าเสื้อผ้าที่ใช้หมดแล้วครับที่ยังไม่ซัก
นั่นเลยผมเอาเสื้อมาให้ใหม่สองตัวให้พี่วงได้ใช้ไปก่อนเนาะ อ่ะ
โอ้ อะไรนะ
พี่ๆทุกคนเขาก็มีภาระธุรกิจภารกิจเนาะไม่เป็นไรผมมาหลังก็มา
ครับมี
ทำ คลิปอ่ะ
โอ้ย
ให้เพื่อนได้ชม ก็ติดพี่วงเนาะ ตามข่าวคราวพี่วงว่าเป็นยังไง โอ้ เดี๋ยวจะฟังเสียงสตาร์ทดูเนาะ
ลองเอาตัวนี้มาครับ
ลองลองอ๋อต้องลองสตาร์ทไม่ถ้าเราสตาร์ทโดยไม่ใช่นี่แหละได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ครับ
เอ้า
เพราะตอนนี้ mark มันเคลื่อนแล้วครับ
อ๋อ
ไม่ได้แล้วต้องใช้ตัวนี้ครับ
เอาใช้นี้แล้วก็ค่อยเอาไม่ไม่ต้องคือใส่แล้วใช้แล้วก็สตาร์ทได้เลย
ต้องตั้ง mark ใหม่ครับ
ตั้ง mark mark เครื่องนะ
mark เครื่องครับ
เอาต้องแกะไปล่ะ
แกะข้างครับ
อ๋อ
แกะฝาเดียว
แกะครับแกะ mark ใหม่เนาะโอ้ตั้ง
ครับผม
mark ใหม่
ครับตั้ง mark ใหม่
นี่ไม่ใช่ง่ายๆครับตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาก็ลามไปถึงอาการสตาร์ทไม่ได้เลยฮะ ว่าจะฟังเสียงอ่าสองร้อยซีซีก็เป็นยังไงก็ ไม่ได้แล้วครับ ต้องไปหาอะไรให้พี่วงก่อน ต้องรอพี่ชายมาครับ ให้พี่ชายพาไปซื้อครับตอนนี้ผมจะพาพี่ชายไปหาซื้อแล้วครับ เอ็กเอ็ก มีเบอร์พี่ชายไหมครับ
ไม่มีครับ
ผมก็
แกไปร้านช่างเต้เดี๋ยวแกมาครับ
อ๋อเดี๋ยวแกมาแกรู้ว่ามีของเสียไหมเนี่ย รู้ติดต่อแกยังไง
แกรู้แล้วแกมาน่ะ
อ๋อใส่แกไปหาแล้วมั้งเนาะ
แกไปถ่ายคลิปอยู่ที่อู่ช่างเตี้ย
อยู่ฝั่งไหน
เจอสี่แยกเอ้ยเจอสามแยกแล้วเลี้ยวซ้ายไปอ่ะ
สามแยกโทหนึ่งนี่นะเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาเออเมื่อกี้พี่มาฝั่งนี้เลี้ยวขวาไปไกลไหม
ก็ ไปประมาณ ไม่ไกลเท่าไหร่ครับไปปุ๊บมันจะเป็นโนนแล้ว
อ๋อพี่มิมอยู่นั่นป่ะ เขาถ่ายอะไรกัน
ไม่รู้
<laughs> เดี๋ยวต้องพาต้องไปหาพี่ชายครับเพื่อที่จะพาไปซื้ออะไหล่ให้ครับ ถ้างั้นไม่จบครับงานนี้ ของใหม่มีไหมอย่างงี้
มีมันอาจจะไม่มีครับมันอาจจะเล็กกว่าแต่ว่าถ้าถ้าได้มาก็จะใช้เอาแต่สปริงครับ
แต่มันใช้ได้ไหมล่ะ ซื้อใหม่เอาแต่สปริง
ครับซื้อใหม่แต่ได้แต่สปริงมัน
สปริงมันใช้ได้ไหมล่ะ
ก็ใช้ได้ครับเพราะว่ามัน ลูกไซส์เดียวกันน่าจะใช้สปริงตัวเดียวกัน
เนาะ
ครับ
ใช่ไหม
หรืออาจจะใหญ่กว่ากันก็ไม่รู้นะ
เออนั่นแหละนี่แหละพี่ปัญหา
อันนี้ต้องถ้าจะซื้อต้องเอาไปให้เขาดู
เอาไปเทียบเนาะ
แต่ว่าปกติมันน่าจะใหญ่กว่านะครับเพราะว่ามัน
อืม ร้านอะไรใน บ้านตรวจมีมั้ง
ร้านอะไรมีแต่ว่ามันจะมีไหมเพราะรุ่นนี้เขาจะไม่ค่อยมีใครใช้
เอาวันนั้นพี่ซื้อเครื่องที่ไหน
ซื้อเครื่องที่ภาชีครับ
ภาชีไหน
ภาชี ถึงก่อนถึงประโคนชัยครับ
อ๋อ
อ๋อถ้าไปนู้นอ่ะไปซื้อเลยครับของบอกเขาว่าไทเกอร์สองร้อยครับมีอยู่
มี
มีอยู่ครับ
อะไรตัวนี้นะ
ครับผมไม่ต้องเอาตัวอย่างแค่ไปบอกเขาว่าไทเกอร์สองร้อยหรือร้อยห้าสิบก็ใช้ตัวเดียวกัน
อ๋อไอ้ภาชีตรงนี้ใกล้ๆเนาะ
ครับครับไปใกล้สิบโลครับ
อ๋อได้เดี๋ยวผมไปจัดการให้ก็ได้กันเดี๋ยวจะพา
ครับ ถ้าถอดมาแล้วก็โยกถ้ามันแน่นๆมันไม่หลวมอย่างนี้นะครับ
อืม
เออคือว่าใช้ได้
มาแล้วได้งานเลย
ครับ
มาแล้วได้งานเลยครับทีนี้ไม่เป็นไรครับเนาะเต็มใจช่วยครับไม่ได้มีปัญหาหรอกเต็มใจช่วยก็เรามาแล้ว
<laughs> ครับผม ครับผม ก็คงไม่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นของเชียงกงครับ
อ่าไม่เป็นไรครับ นะไม่มีปัญหาหรอกเราไม่ได้คิดเรื่องนั้นเราคิดว่าเรามา
ครับครับ
ช่วยให้ตลอดรอดฝั่งครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยครับเนาะเราไม่มีสิทธิ์ไม่มีความสามารถเชื่อมหรือช่วยอะไรพี่วงได้ก็อ่ะมาช่วยเรื่องพวก
ที่ที่ที่ทำได้เนาะ
การวิ่ง ที่ทำได้ซื้ออะไรช่วยพี่เกียร์ไปเนาะ
ครับผม
อ่าดีแล้วครับผมอ่ะ เดี๋ยวก็จะ เอา อะไรนี่แหละครับไปเนาะ
ครับไม่ต้องเอาไปก็ได้ครับเพราะว่ามันเปื้อน
เอาไปเลยพี่เดี๋ยวผมใส่ถุงไปเดี๋ยวมันจะหายผมยิ่งไม่เป็นไร
เอาไปเลยครับ <laughs> หาถุงให้เนาะ
หาถุงให้หน่อยแล้วอ่ะพี่วงหาถุงให้หน่อยเนาะ
<laughs>
หาถุงให้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวพี่วงหาถุงให้ก่อนครับเพื่อที่จะ อ่าใส่ ชิ้นส่วนอะไรครับ ไปนี่พี่วงนี่ นี่ถุงอะไรท่านี้
มันจะสะอาดไหมอ๋อนี่นี่อันนี้จะสะอาดอยู่หรอก
มันจะ สะอาดไหม
อ่านี่ได้เนาะ
เออเออใส่เลยพี่ใส่เลยเป็นไรหรอก
นี่เนาะ
ครับเดี๋ยวจะไปหาอะไรให้พี่วงก่อนครับเนาะ
สิบกิโลวิ่งไม่ไกลไม่นานเท่าไหร่ครับแต่ว่าต้อง
แป๊บเดียวแป๊บกระทืบแป๊บเดียว
ถ้าผมก็ไปยากหน่อยเพราะว่าไม่มีรถ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการให้
<laughs>
อยากให้จบถ้าเสร็จวันนี้เดี๋ยวเอ็กดัมซิ่งเชื่อมแป๊บเดียวก็ได้ออกตัวเลยไหม
น่าจะยังแล้ว
อ้าว
เราลิ้นยังไม่มาเลย
อ้าวใช่ไหม โซลารินนะ ที่ว่าส่งมาจากกรุงเทพเหรอครับ อ๋
ให้มันติดติดอุ่นเครื่องได้ก่อนก็ถือว่าพอเราเคลื่อนไปได้ก่อนเนาะเพราะว่าเราอาจจะ
อ อืม
เจอกันเรื่อยๆเพราะยังไม่ได้ไปไกล
อ๋ออยู่แถวนี้
ครับยังอยู่แถวนี้
วนมาใส่ใช่ไหม
<laughs> ก็อาจจะยังวิ่งลองเครื่องหาของเก่าอยู่เขตๆนี้ก่อน
อ๋อแถวแถวนี้เนาะ
ครับผม
อื
ยังไม่ได้ไปไกลหรืออาจจะไปคัดของเอาของลง
ม อ่า เอาของลงก่อนเนาะ
ครับ
อ่าตรงนี้เราจะทำเพื่อที่จะเอาของลงก่อน นะพี่วงเนาะ
ครับผม
ให้สตาร์ทติดไปได้ก่อนแล้วค่อยรออ่าอะไรที่ อ่า เอฟ ซี ส่งมาให้เสี่ยเอ็กดัมซิ่งครับเสี่ยเอ็กดัมซิ่งประสานงานให้เราแล้ว
ครับ เพราะว่า ขับเคลื่อนออกไปก็พอจะได้คัดเอาของลงบ้างอะไรบ้างเนาะ
อ่าจะได้ขายไหมครับเงินอยู่ในนี้
ครับเงินอยู่ในนี้
ประมาณสี่ห้าหมื่นเนี่ย หรือว่ากองเงินอยู่ในข้างในไม่ธรรมดานะครับเนาะพี่วงเนาะ
<laughs> ครับ
เงินเยอะนะครับข้างในนะไม่รู้ว่าชิ้นส่วนคืออะไรอาจจะเป็นทองแดง อ่ะอลูมิเนียมอะไรเงี้ยครับอยู่ข้างในเยอะแยะ
อลู อลูมิเนียมมีครับแต่ทองแดงหมดแล้วครับ
หมดทองแดงแพงไม่ใช่บอก
มันแพงแต่ว่ามันหาไม่ได้ครับ
อ๋อหาไม่ได้เนาะ
<laughs> ครับ
ต้องเผาเอาตามเนี่ยเราต้องขโมยเราเผา
<laughs>
<laughs> นี่พูดไปมั่วซั่วครับเนาะ
ครับครับ
มันต้องเผาเอาพี่เนาะ
ครับ
โอ้
คือว่าเขารณรงค์การเผาครับ
อืม
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเผาครับ
อ๋อไม่ต้องเผานี่พี่วงเขารักโลกอีกต่างหากครับเนาะอ่า
ครับเพราะว่ามันเป็นสารมลพิษเนาะ
โอ้ใช่สุดยอดเลยครับ
ถ้าถ้าเป็นเกี่ยวกับพวกนี้น่ะมันก็มีส่วนในการ
อืม อ่า
เกี่ยวกับมลพิษครับเหมือนกับ้ท่อรถ
โอ โอ้สุดยอดสุดยอดนี่ฮะพี่วงรักโลกครับผม
เนาะ ครับ ครับผม
อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เข้ามาแล้วให้กำลังใจพวกเราครับวันนี้อยู่กับพี่วง สามล้อพเนจรหรือสามล้อสู้ชีวิตครับอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรเนี่ยฮะได้มาสักถุงแล้วจะไปซื้ออะไรที่พาชีห่างจากนี้ประมาณสิบกิโลครับเพื่อจะให้พี่วงก่อนเราจะได้เข้าไปที่บ่อครับสวัสดีครับ